สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวครับ รีวิวนี้ ENC 912 นะครับ ENC 912 เรามี รีวิวแต่งไว้ใน YouTube ค่อนข้างหลายตัวพอสมควรนะครับ แต่งแรง แต่งแม่นยำ แต่งทน ตัวนี้ มาเท่าไหร่ก็หมด เอางี้ดีกว่านะครับ มาดูกัน Body SR 25 ท้ายเต็มนะครับตัวนี้ มันจะมาควบคู่กับ ENC 901 แต่ตัวนี้เป็นรหัสรุ่น 912 นะครับ นี่ นะครับนี่มาดูกัน สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ท้ายเต็ม M16 ก็คือถ้าพูดกันตรงๆคือ Body 7.62 SR 25 Original เป็น Max Stand นะครับ เป็น Max Test Speed Loader กดเข้านะฮะถ้าใครซื้อปืนรุ่นนี้ ผมจะต้องแถม Speed Loader ให้นะครับ ในกล่องมีแค่นี้ครับเพื่อนๆครับ แกะมามีแค่ปืนกับแมกกาซีนนะครับ ขออนุญาตเอากล่องออกก่อน ตัวปืนสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวผมไปหยิบคู่เข้ามาให้ดูนะ น้องนัทบรรยายแทนหน่อย น้ำหนักเท่าไหร่ครับ 3,274 ตัวนี้คือท้ายเต็มนะครับ ท้ายเต็ม M16 แต่เป็น body 7.62 SR 25 เฟือง 19 ฟันหัวท้ายแบริ่งลูกสูบฟันเหล็กนะครับ สามารถเปิด gearbox ยก gearbox ออกมาจาก body แล้วก็ขันเปลี่ยนท้ายสปริงได้เป็น QD เวอร์ชัน2นะครับ สามารถบิดเอาสปริงออกจากทาง gearbox แกนท้ายได้นะครับ ทุกตัวของ ENC เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้คือตัวสีดำในรหัสรุ่น 912 ผมมีคู่เขาในรหัส 901 มาให้ดูครับ นี่ ผมไปหยิบมาให้ดูแล้ว เพื่อนๆลองดูนะ หน้าตา น้ำหนักเท่าไหร่32 นะ
3724
3724 ฮะ ใช่เหรอ 32 หรือ 37
37
อีกที
อ๋อ32 74
32 พี่ก็ว่า พากันเบอร์นะฮะ ถ่ายรีวิวกันตอนดึกๆก็จะอย่างเงี้ยนะฮะ ขออภัยด้วยนะฮะ แอบฮากันนะฮะโห3 โลกว่าๆเพื่อนๆครับ สีดำรหัส 912 ถ้าสีทรายรหัส 901 นะครับ นี่รหัสตัวนี้จะไม่ผิดก็ 901 ตรงนี้นะครับ ท้ายเต็มเหมือนกัน grip มอเตอร์เหมือนกัน body เหมือนกันนะ Stoner Rifle เหมือนกัน body เหมือนกัน มีปรับโหมดซ้ายขวาเหมือนกัน ชุดหน้าเหมือนกัน แต่เจ้าตัว 901 เนี่ยจะได้เป็นปลอกลดแสงแบบนี้มานะครับ แต่ตัวนี้ 912 จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นท่อเพียวๆแบบนี้เลยครับสามารถเอาตัว silencer หรือเก็บเสียงของ SR25 มาเสียบแล้วก็กดล็อกตรงนี้ นะครับให้ดูมี2สี นะครับ ให้ดูมี2สี ส่วนราคาตัวนี้นะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ เราเพิ่งทำรีวิวไปเหมือนกันนะเพื่อนๆลองไปหาด้วยนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 9,200 เช่นเดียวกันตัวนี้ก็ราคาเท่ากันครับ912ก็ราคา 9,200 บาทเท่ากันนะครับขออนุญาตเอาตัวสีทรายออกก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการงงนะครับอ่ะมา เรามาพูดถึงตัว นี้กันเพราะเราจะทำรีวิว 912 สีดำ ผมมีรีวิวลงใน YouTube เพื่อนๆลองพิมพ์ว่า E&C 912 แต่งแรงเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเราแต่งแรงที่550บวกนะครับตัวนี้ ปุ่มปรับโหมดปลดแม็กมีทั้ง2ฝั่ง เหมือนกันนะครับกับสีทรายปลดแม็กตัวนี้นะกดตรงนี้ นะครับกดตรงนี้นะ กับกดตรงนี้ครับ สองฝั่ง ปุ่มปรับโหมดนะสำหรับคนถนัดมือขวาแบบนี้นะ ปรับโหมดมี2ฝั่งมี safe safe นะครับ semi แล้วก็ full auto นะครับสำหรับคนถนัด ฝั่งซ้าย นี่นะครับ safe semi แล้วก็ full auto ได้ ปรับโหมดได้2ฝั่ง ศูนย์หลังอยู่นี่ครับ ยกขึ้น ส่วนศูนย์หน้าซ่อนอยู่นี่ครับ อยู่ตรงนี้เลยนะกดปุ่มตรงนี้นะครับ กดแล้วยกขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ครับนี่คือศูนย์หน้าของเขา ศูนย์หน้าจะถูกซ่อนไปกับรางนะครับ แบบนี้เลยศูนย์หลัง ตัวนี้ถ้าจะให้เท่มันต้องใส่ขาทรายกับ scope นะครับปรับโหมดปรับแม็กมี2ฝั่งศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับพับได้นะขึ้นคันลังครับ ขึ้นคันลังนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะทำไมไม่ออก <laughs> แผ่นคัดปอกดีดออกแล้วก็กดอย่างนี้นะครับประมาณนี้ มันอาจจะต้องการน้ำมันมันไม่ค่อยดีดนะครับ สักครู่สักครู่ขออนุญาต ก็ใช้ซิลิโคนฉีดได้ครับพวกนี้ เพราะมันเป็นปืนใหม่นะฮะนี่ ประมาณนี้นะครับอันนี้เวลาเราดึงคันลังนะครับมันจะแผ่นช่องคัดปอกมันจะถูกเปิดออกแล้วเวลาเราต้องการที่จะปรับ hop up เรากดลงครับ อันนี้มันเป็นกิมมิคเล็กๆลูกเล่นเล็กๆน้อยๆที่เขาติดมากับปืนนะครับพวกแผ่นคัดปอกอะไรพวกนี้จริงๆแล้วใช้งานในการยิงไม่เกี่ยวเลยนะครับไม่เกี่ยวอะไรกับการยิงเลยมันแค่ให้ความรู้สึกเสมือนแค่นั้นเองแต่วิธีการตรงนี้เวลาดึงคันลังเนี่ย ช่องคัดปอกมันเปิดออกมาแบบนี้เราก็สามารถมองเห็นที่เรือน hop เราสามารถปรับลงได้นะครับถ้าเราผมเขี่ยลงนะผมดันลงนะครับดันลงลงพื้นนะลูกมันจะเหินขึ้นนะครับถ้าเกิดเรายิงไว้แล้วมันเหินไปมากๆยิงแล้วมันโด่งขึ้นมากๆเราก็คลายครับ คลายทวน hop นะให้ลูกมันมุดลงตามระยะที่เราต้องการหรือ ตามน้ำหนักลูกที่เราใช้นะลูกมาตรฐานที่เราจะใช้ทดสอบวันนี้จะเป็นลูกขนาด 0.20 นะครับราคาปืนอยู่ที่ 9,200 บาทเนาะตัวลูกกระสุนปืนถุงหนึ่ง 4,000 นัด 250 บาทนะครับ เราจะเล่นได้เราต้องมีแบตเตอรี่กับตัวชาร์จด้วยนะครับตัวนี้นะแบตเตอรี่กับตัวชาร์จแบตเตอรี่750 บาทนะครับ 15C 1,100 ตัวชาร์จ400 บาทนะครับเซตนี้ 1,150 บาทนะครับแล้วก็บวกกับลูกกระสุนปืน250 บาท มันจะมีค่าขนส่งอยู่ประมาณ350หรือประมาณ380นะตัวนี้เราจะคิดอยู่ที่ 210 พอก็คือ เราเอา ทั้งหมดเนี่ย 1,700 บาทนะครับ ชุดพร้อมเล่นรวมส่งบวกค่าขนส่งเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ 1,700 บาทเอามาบวกกับ 9,200 บาทนะ 9,700 ไม่ใช่ดิ 9,200 บวก 1,700 นะครับจะเท่ากับชุดนี้ฮะ 10,000 กับ 900 บาท นะครับ 10,000 กับ 900 บาทนะละไว้ในฐานที่เข้าใจก่อน เราแนะนำขาทรายสำหรับชุดแต่งเพราะว่ามันเป็นคลิป SR25 เนาะ ผมแนะนำเป็นขาทราย V8 สีดำนะครับเป็นปุ่มปลดเร็วนะฮะกดตรงนี้ พับออก นะครับแล้วก็ กดตรงนี้นะปุ่มตรงนี้กดลงไปแล้วก็โยกมา กดตรงนี้แล้วโยกมาแบบนี้นะครับแล้วก็จับปืนตั้งก่อน เอารางเอาตรงไหนก็ได้แต่เราจะติดประมาณตรงนี้ให้ดูเท่ๆนะข้างหน้าไว้ก่อน แล้วก็ พับครับล็อก เดี๋ยวก่อนนะพับล็อกแล้วก็ล็อกแบบนี้นี่ นะครับ ตั้งขาทรายมาขาทรายตัวนี้ 1,850 บาท แนะนำอีกตัวหนึ่ง Scope Vision King นะครับเพื่อให้เข้าสู่ SR25 จะใส่ scope ตัวอื่นก็ได้นะไม่ว่ากันแต่ที่เราแนะนำ SR25 เพราะว่ามัน แนะนำตัว Vision King เนี่ยใส่กับ SR25 เพราะว่าคุณลูกค้าหลายท่านนิยมแต่งกันแบบนี้ <laughs> แล้วก็แต่งแรงนะครับอันนี้ราคาปืนยังไม่รวมแต่งแรงนะครับใส่ประมาณนี้นะแล้วก็ล็อกไว้ เป็นไงครับพอใส่ปุ๊บ ดูเท่ไหม จะใส่เป็น scope ของ Discovery ก็มีนะครับจะใส่เป็น scope ของ BSA ก็มีจะใส่ scope เป็นของ s w a m d i a ก็มีเหมือนกันที่นี่นะครับ ราคา scope ตัวนี้อยู่ที่ 3,200 บาทนะครับ เมื่อกี้ 10,000 กับ 900เนาะชุดพร้อมเล่นรวมส่งเพื่อนๆบวก 3,200 บาทเข้าไป แล้วก็บวก 1850 เข้าไป มันจะตกอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับถ้าแต่งตามนี้เลยนะ ยังไม่รวมอุปกรณ์แต่งแรงภายในนะครับถ้าแต่งแรงภายในอีก 5,500 นะครับบวก ท่อรีดกับยางฮอปอีก ท่อรีด 1,200 ยางฮอป 550 เป็นฮอป 550 จะเป็น 23,750 บาทโดยประมาณนะถ้าเกิดแต่งแรงเข้าไปด้วยแล้วก็แต่ง แม่นยำเข้าไปด้วยนะครับจะตกอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทอันนี้คร่าวๆให้ฟังนะครับ เผื่อคุณลูกค้าอาจจะใส่ dummy กล่องแบตไฟฉายเลเซอร์ใส่กิ๊บมือหน้าเพิ่มอาจจะเปลี่ยน scope เป็นของตัวอื่นก็ได้นะครับแต่เบื้องต้นก็คือเราคิดให้เห็นเนาะให้เห็นภาพว่ามันสามารถแต่งอะไรได้เยอะถ้าเป็น ENC เนาะเป็นปืน body โลหะอยู่แล้วนะครับสินค้าที่ร้านต้องบอกก่อนนะทุกคลิปเลยผมพูดเลยว่า ของเราขายเนี่ยไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับรับแต่โอนเข้ามาเท่านั้นแล้วเราจะมีการส่งของให้คุณลูกค้า นะครับทางบริษัทเอกชนนะสินค้าที่ร้านเนี่ยเป็นสินค้าที่เราใส่ใจและคุณภาพให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจตามนี้เลยก็ สามารถแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับมันจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสามารถแอด Facebook หรือแอด Line เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับ ลืมวัดความยาวตัวปืน ID Line ของเราก็เป็น @m4bbgunshop นะครับ ความยาวอยู่ที่ 1 เมตรพอดีใช่ไหม93 เซนอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร เท่ากับ ความยาวเท่ากับ M16 อ่ะ M16 A1 A2 A3 A4 ความยาวอยู่ที่ 1 เมตร มันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ สูงของปืนก็ประมาณนี้ นะครับ อ่ะเผื่อคนไปหากระเป๋า ก็ประมาณ 1 เมตรนะ น้ำหนักก็ประมาณ3โลกว่าๆนะครับ3กิโลกว่าๆเพราะเป็น body โลหะทั้งตัว นะครับ ต่อมาเป็นวิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับอ่ะ พูดถึงเรื่องการชาร์จนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปยิงทดสอบความแรงกัน การชาร์จนะครับ แบตเตอรี่แบบนี้ใช่ไหมนี่ กล่องชาร์จก็คือแบบนี้ใช่ไหมนะ กล่องอันนี้ชาร์จใกล้เต็มแล้วเห็นไหม เวลา เราจะชาร์จแล้วก็เสียบไฟบ้านนะครับ เสียบปลั๊กไฟบ้านแล้วก็ เอาขั้วสีขาวมาเสียบเข้ากับกล่อง ดึงไปดึงมาเสียบเต็มแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเห็นสีแดงขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ เวลาชาร์จเนี่ยมันจะเป็นสีแดงเรียงเป็น 3 เม็ดนะครับ เวลาเต็มมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เวลาชาร์จชาร์จขั้วนี้นะสำหรับตัวนี้จะเสียบไม่ได้นะ เป็นชาร์จพวกรีโมท เครื่องบินรถบังคับอะไรพวกนี้นะของเราจะชาร์จตรงนี้ครับ นี่ ลิเธียมโพลิเมอร์ 11.1 โวลต์ ส่วนขั้วใช้งานจะเป็นขั้วนี้ ข้อควรระวังที่สุดสำหรับแบตเตอรี่คือห้ามให้แบตหมด แบตอ่อนได้ต้องรีบชาร์จนะครับ ถ้าแบตหมดแล้วลืมทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งกลับมาชาร์จอาจจะบวมแล้วก็อาจจะทำให้แบตพังได้ ระวังอย่างเดียวเลยคือแบตเต็มได้ตลอดนะ เวลาชาร์จชาร์จอยู่แบตยังไม่เต็มเอาออกไปเล่นได้ไหมได้ครับ สามารถชาร์จได้100ครั้งพันครั้งหมื่นครั้ง แต่ไม่ควรให้แบตหมดเนาะวิธีการใส่แบตเตอรี่ง่ายๆรุ่นนี้ ง่ายมากใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัส กดลงนะครับ ปลายนิ้วกดแล้ว กดแล้วงัดออกมา ล้วงหาสายมานิดนึง ล้วงหาสายมานิดนึง ไปไหนเอ่ยนี่ฮะปลั๊ก เราก็ต่อขั้วแบตเตอรี่เข้าไป คือจริงๆมันแบตตัวนี้ที่เราแนะนำคือมันเป็นแบบเขาเรียกว่า ไซส์มาตรฐานที่นิยมใช้กันเนาะสามารถใส่แบต 1,600 มิลลิแอมท้ายเต็มนะท้ายเต็มนะย้ำว่าท้ายเต็มนะสามารถใช้แบต 1,300 มิลลิแอมหรือ 1,600 มิลลิแอมก็ได้ครับยัดเข้าไปในแกนพันท้ายตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าจะซื้อเป็นแบต 1,600 มิลลิแอมก็เพิ่มอีก100นะครับ850 บาท ใส่เข้ามาแล้วก็ปิดแบบนี้ นะครับ ฟังเสียงก่อน semi full auto เนาะ save ก่อน ต่อมามาดูวิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับเอาใส่แบตเตอรี่ <laughs> ใส่ลูกเบลอละ ใส่ลูกนะครับพากันเบลอนะกับน้องนัท มันจะแถม speed loader นะครับตัวนี้150 บาทถ้าคุณลูกค้าซื้อปืนเราแถม ให้ก็แล้วกันเนาะ แถมให้ทุกคลิปอยู่แล้วสำหรับ speed loader นะครับทีนี้ กดอย่างนี้นะแถมเฉพาะปืนยาวไฟฟ้านะครับ ปืนสั้นไม่ได้แถมนะซื้อเอานะ100เนาะ แต่ถ้ามาซื้อหน้าร้านโดดๆตัวละ150นะครับ เปิดฝาออกนะครับเปิดฝาออก ลูกใช้เป็น 0.20 ของET 1000นะครับลูกไต้หวันแท้ ใส่เข้ามา ใน speed loader เนี่ยมันจะใส่ลูกเข้ามาได้90 นัดนะครับ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ จับ speed loader ประกบกับปาก แม็กเนาะแล้วก็ใส่ลูกเข้ามาอย่างนี้ นะครับ ถ้าลูกมันไม่ค่อยลงก็เขย่านะครับเขย่าให้มันลงรูเนาะ ประมาณนี้ที่จริงมันใส่ได้อีกนะผมแค่จะทดสอบความแรงให้ดูเฉยๆเนาะแม็กที่เป็นแม็ก SR25 และเป็นแม็กแบบปั่นตูดได้เรามีขายนะครับตัว650 บาทมีขายแยกนะครับอันนี้เป็นแม็ก stand ที่โรงงานแถมมาเนาะ ป่ะเรามาดูความแรงปืนกันครับคลิปนี้ก็ ยกให้ SR25 นะครับวันนี้ทั้งคืนเลย มาดูความแรงกันนะครับ แรง422 424นะครับ โดยประมาณเนาะ400 กว่า413เดี๋ยวดู auto นะครับ rate ประมาณ17 บอลนะครับ425โอเค ปืนก็ยิงดีนะครับตัวนี้ หมดแล้วนะครับ ข้อดีของ Max Speed Loader ที่ใช้เขาเรียก Max Stand เนาะก็คือเราใช้ Speed Loader กดเนี่ย ลูกมันจะถูกดันขึ้นจนหมดแม็กเลยนะครับเวลาเรายิง จบไปอีกหนึ่งคลิปนะครับสมมุติว่าเราอยากตั้งขาซ้ายแล้วก็กดตัวนี้ ลูดลงมาลูดลงมาแบบนี้ ได้ความสูงขึ้นมาอีก ประมาณนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้นี่ผมพูดตรงว่าไม่ต้องใส่เก็บเสียงก็รอนะครับคือโดยตัวมันเองเนี่ยมันสมส่วนอยู่แล้วครับแค่นี้แต่งแค่นี้รอแล้วเนี่ยใส่ขาซ้ายใส่ scope หรือเพื่อนๆจะใส่กล่องไฟฉาย เลเซอร์กล่อง dummy ติดเลเซอร์เพิ่มติดอุปกรณ์เสริมเพิ่มรางหน้าของเขาทั้งสี่ทิศทางเนี่ยก็สามารถติดอุปกรณ์เสริมเพิ่มได้นะครับ โดยสายตาแล้วตัว body เขาเป็นท้ายเต็มเนี่ยดูสมส่วนดีนะ โอเคครับฝากไว้อีกหนึ่งคลิปครับอย่างที่บอกครับสนใจก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้นะเพื่อนๆนะจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นเพื่อนสามารถ add Facebook หรือ add Line เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับ ID Line เป็น @m4bbgunshop ครับแล้วก็ ตัว Facebook จะชื่อว่าห้างหุ้นส่วน M4 BB กันลำปางนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอจากกันแค่เพียงนี้นะ ขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ